เครือข่ายชาวอุบลตุ้มลูกตุ้มหลานฮักบ้านแปงเมืองจัดกิจกรรมรวมน้ำใจสู่ชายแดน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าทหารหาญที่ปฏิบัติราชการในพื้นที่ชายแดน วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ที่บริเวณลานด้านหน้าศาลหลักเมืองอุบลราชธานี เครือข่ายชาวอุบลตุ้มลูกตุ้มหลานฮักบ้านแปงเมือง นำโดยนายสุรพลสายพันธ์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเครือข่ายชาวอุบลตุ้มลูกตุ้มหลานฮักบ้านแปงเมือง พร้อมด้วยนายพิจิตรกอบัว รองประธานเครือข่ายตุ้มลูกตุ้มหลานฮักบ้านแปงเมือง รับผิดชอบฝ่ายกิจการพิเศษ จัดกิจกรรมรวมน้ำใจสู่ชายแดน ซึ่งมีองค์กรภาคีเข้าร่วมทั้งหมด หก องค์กร พระสงฆ์ สื่อมวลชน และผู้เข้าร่วมประมาณ สี่สิบ คน ร่วมเดินทางไปมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคน้ำดื่ม และสิ่งของอื่นๆที่จำเป็นให้แก่ทหาร และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอน้ำยืน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าทหารหาญที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนอย่างเสียสละ
ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่เครือข่ายชาวบนตุ้มลูกตุ้มหลานฮักบ้านแปลงเมืองจะได้มีโอกาส เดินทางไปเยี่ยมทหารหาญชายแดนซึ่ง พวกเราอยู่ข้างหลังห่วงใยวันนี้ คณะได้รับมอบหมายจากท่านสุรพลสายพันธ์ ประธานเครือข่ายชาวบนตุ้มลูกตุ้มหลานฮักบ้านแปลงเมืองได้มอบหมายให้คณะประสาน หกองค์กรที่จะ เป็นภาคีเครือข่ายที่เดินทางไป มอบสิ่งของก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกภาคส่วนที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอขอบคุณกองพันทหารราบที่หนึ่งนะครับขอขอบคุณโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ขอขอบคุณมูลนิธิบูรพาจารย์เพื่อสันติภาพมูล ชมรมอุบลบัวงาม แล้วก็ หลายหลายอีกคนองค์กรขอบคุณสถานีเครือข่ายชาวบนตุ้มลูกตุ้มหลานฮักบ้านแปลงเมืองขอบคุณวัดชัยมงคลขอบคุณศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนาภิเษกซึ่งเป็นสถานที่ที่ให้พวกเราได้รวบรวม สิ่งของทานน้ำใจจากพี่น้องชาวบนซึ่งจะเดินทางไปสู่พี่น้องทหารหาญลูกเราที่ปฏิบัติราชการชายแดนอยู่ในขณะนี้ครับท่านสุรพลสายพันธ์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งท่านเป็นประธานเครือข่ายชาวบนตุ้มลูกตุ้มหลานได้มอบหมายให้คณะซึ่งมีกับผมเป็นผู้ประสานก็เรียกว่าวันนี้มีผู้ร่วมเดินทางมากมายนะครับมี แต่ละองค์กร ส่งสมาชิกเข้าไป โอกาสหน้าหากมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเราคงจะต้องไม่ลืมทหารหาญซึ่งเป็นผู้ที่ปกป้องอธิปไตยให้พวกเราขอบคุณทุกภาคส่วนครับผมสิ่งของที่ไปมอบนะครับมี มีกาแฟกระป๋องมี มี บะหมี่สำเร็จรูปมีถุงเท้ามีเสื้อยืด แล้วก็มีอาหาร ผลผักรากไม้ทุกอย่างที่รวบรวมได้จากพี่น้องผู้มีจิตศรัทธา ที่ห่วงใยทหารหาญอยู่ชายแดนรู้สึกว่ารถราชประชานุเคราะห์หกล้อล้นแล้วก็มาใส่รถคันนี้อีกครับก็เป็นธารน้ำใจที่ที่บริสุทธิ์มากมีทุกอย่างตรงนั้นที่ทหารเราขาดแคลนนะครับ